สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเก่านะครับ มื้อนี้พบพ้อบ่าวกึ่มคนผู้ฮ้ายแต่มักคนงามอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มมีเมนูเด็ดมาเสนอคือเก่าพี่น้อง อ่อมเอี่ยน นี่ ผักเฮาก็สิใส่ผักตามธรรมชาตินะครับ ผักอยู่สวนครัวบ่าวกึ่มนี่แหละครับ บักพริกเครือขาว บักแข้ง ผักไส่นะครับ อ้าว ขั้นตอนแรกก็คั่วเครื่องซะก่อนนะครับ เครื่องบ่าวกึ่มก็คือเก่านั่นแหละ หอมแดง พริกแห้ง ตะไคร้ กระเทียม เดือดได้ที่แล้วก็บักแข้ง บักเขือนะครับ เอาลงก่อน เพิ่นนี่สุกยาก สุกยากนะครับ คั่วก่อน เคี่ยว กะว่าให้มันพอสุกๆ ลวกๆ ซะก่อน เพราะว่ามันสิสุกยากกว่าเอี่ยนนะครับ อ้าว ได้ที่แล้วก็เอาปลาไหลนะครับ เอี่ยนที่เฮาเตรียมไว้ หั่นซอย ซอยเป็นป้องเป็นป้องนะครับ นี่ นี่ ลง หอม โอ้ หอม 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล มาครัวบ่าวกึ่มนะครับ นี่ เบิ่งเดือดได้ที่แล้วบาด ปรุงเด้อบาดพี่น้อง ปรุง ปรุง นี่บ่าวกึ่มใส่น้ำปลาแดกนะครับ ปลาแดก ความเป็นอีสานบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้อีหลี น้ำปลาร้านะครับ สินัวเลยล่ะ นัว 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 นัวแบบมีแฮงนะครับ โอ้ ผงชูรสเบิดนะครับ เอา ส่ำนี้ก็เอา มันบ่ได้เตรียมการไว้ก่อน เอาพอถืกกินก็เอานะครับ บ่ได้ใส่หลายนะ บ่าว ผักเฮาก็สิมีผักไส่นะครับ ที่เฮาเตรียมไว้กับผักอีตู่ นี่ แมงลักเฮานะครับ นี่แหละขั้นตอน ได้ที่แล้ว โอ้ย หอม โอ้ย จะแม่นหอม ขออภัยนะพี่น้องที่เฮาบ่กินปลาไหลนะครับ เฮาก็รับชมเพื่อความบันเทิงได้นะครับ นี่ ขั้นตอนสุดท้ายของบ่าวกึ่มก็คือใส่ข้าวคั่วนะครับ มันจะเพิ่มความหอม ความหอมกลิ่นไอของความเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ หรือ ได้ที่แล้วก็ตักเลยนะครับ โอ้ย อากาศครึ้มนะครับ มื้อนี้ครึ้ม ฝนก็สิเป็นตาตกอยู่ดอก พายุฤดูร้อน โอ้ย มาพี่น้องมา ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวกึ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มเนี่ยยังต้องการกำลังใจอยู่เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณครับ